สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ชุดเจาะ4ตัว3ตัวตรง-โต๊ดนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะของวันที่ 14 นะคะ แล้วก็ผลสรุปของวันที่ 11 นะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ 11 ที่ผ่านมานะคะ พี่น้อง ไปสรุปกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางต่อนะคะ สรุปทั้ง 6 ตัวนะคะ 6 9 5 3 3 9 นะคะ พี่น้อง แอดไม่มีแค่ 3 นะคะ พี่น้องจ๋าไม่มี 3 นะคะ 9 มานะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ5 มานะคะ 6 มานะคะ 9 มา 2 ตัวนะคะ 6 9 5 นะคะ 6 9 5 นะคะ ยกเว้น 3 3 นะคะ 9 มา 2 รอบนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ตัวที่แอดเจาะนะคะ 4 ตัวนะคะ แล้วก็ 3 ตัวนะคะ ก็ยังไม่เข้านะคะ ยังไม่แตกนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับวันที่ 11 ที่ผ่านมานะคะ เลขในตารางของเราก็ยังคงเดินต่อได้อยู่เนาะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ69 นี่เข้าชุดทางสปป.ลาวนะคะ ทาง 6 ตัวทางสปป.ลาวนะคะ 69 นะคะ ถ้าใครไปตัดเล่นนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับ 5 นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ก็เข้า 53 ล่างนะคะ ชุด 4 ตัวนะคะ แต่ว่าแอดยังเจาะไม่ได้นะคะสำหรับ 4 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ แนวทางทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้อง 3 มาเบิ้ล 2 ตัวเลยเนาะ ถ้าใครเอา 9 ไปเป็นแนวทางนะคะ วิ่งรูดนะคะ ได้ทั้งบนและล่างนะคะ ล่างทางสปป.ลาวนะคะ วันที่ 14 นะคะ 14 เดือน 10 เดือนตุลาคม 2564 นะคะ กับแอดเพียรพารวยนะคะ สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวเลขที่แอดจับนะคะ สามารถนำไปจับเองได้นะคะ พี่น้อง ลาวพัฒนานะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ถ้าใครไปรับชมนะคะแอดเขียนวันที่ผิดนะคะ พี่น้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับสูตร 2 แล้วก็สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะแอดลงไปวันที่ 15 นะคะ แต่ว่าก็แก้หน้าปกใหม่อยู่เนาะ เผื่อพี่น้องท่านใดที่ ไม่เข้าใจนะคะ เป็นเบอร์เนาะคิดเลขมากนะคะ โอ้ย ลมแรงมากๆนะคะ ตอนนี้ พายุเข้านะคะ ตอนนี้ ชุด 4 ตัวนะคะ 4 ตัว 3 ตัวนะคะ ตรง-โต๊ดนะคะ 20.30 น.นะคะวัน พฤหัสนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ตารางพารวยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ในตารางนะคะ 0 5 9 7 ให้ 5 2 ตัวเลยนะคะ รอบนี้เนาะ2 4 6 2 4 6สำหรับพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ให้เช็ดตัวนะคะสำหรับตัวที่ อยู่ในตารางนะคะ สำหรับในตารางนะคะแอดชอบ 0 ชอบ 5 ชอบ 9 นะคะ เขียนตรงนี้เนาะเด่นนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้อง FC อยากให้แอดเขียนนะคะแอดก็จัดไปนะคะ เด่น 5 นะคะ เด่น 0 นะคะ แล้วก็เด่น 9 นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เจาะ 4 ตัวนะคะ 2 5 0 9 8097 นะคะ สำหรับชุด 4 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 509 250 097 209 นะคะ สามารถตัด 2 ตัวได้นะคะพี่น้อง สามารถจับเองได้แล้วก็ตัด 2 ตัวได้นะคะ 055 นะคะ เดี๋ยวแอดเน้นให้นะคะพี่น้อง ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ สำหรับชุดที่ชอบนะคะ 4 ตัวนะคะ แอดชอบ 2509 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ แอดชอบ 509 250 ชุดเบิ้ล 055 นะคะ สำหรับชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ แอดชอบ 09 นะคะ 5 นี่อาจจะมาชุด 4 ตัวนะคะ ชุด 4 ตัวล่างนะคะพี่น้อง ก็คำนวณไปตามสูตรนะคะ ผิดถูกต้องขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางดีๆ ต่อๆ ไปนะคะ ผิดถูกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า แอดก็ทำไปตามสูตรนะคะ คำนวณนะคะ ตามกำลังรายวันนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุข เฮงๆ รวยๆ นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะคะ ที่ประสบอุทกภัยในตอนนี้นะคะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ